รามเกียรติ์ตอนที่ เก้าสิบสี่ ศึกมังกรกัณฐ์ ขบวนของอินทรชิตเดินทางออกจากนครลงกามาตั้งแต่เช้า เพื่อมาตั้งพิธีชุบศรนาคบาศเมื่อมาถึงเชิงเขาอากาศที่มีพันบุปผามากมาย อินทรชิตจึงสั่งให้หยุดพล
ท่านเสนาจงสั่งให้ล้อมวงรักษาความปลอดภัยและลาดตระเวนรอบๆเชิงเขาจนกว่าจะครบเจ็ดราตรีตามที่กำหนดไว้ในพิธีคอยระวังอย่าให้หมีป่ากล้ำกลายเข้ามาได้ให้ทหารผลัดกันนั่งยามตามไฟอย่าได้เห็นแก่หลับนอน
สั่งเสร็จอินทรชิตก็จับศรนาคบาศลงจากรถทรงแล้วจึงเดินขึ้นเขาไป เมื่อมาถึงยอดเขาอากาศอินทรชิตจึงได้เห็น
อยู่นั่นเองต้นโรทันขนาดแสนคนโอบ
ต้นโรทันนั้นมีน้ำไหลหยดจากใบส่งกลิ่นหอมรวยรื่นโอชารสอินทรชิตมองเข้าไปในโพรงต้นไม้นั้น
ด้านในเป็นปล่องช่องชั้นล้วนมีเทวันพิทักษ์รักษาอยู่ที่ตรงยอดเขามีช่องให้น้ำไหลโปรยปลายลงมาเป็นละออง
เสียงพูดพรายและผีขโมดร้องกู่ก้องเสียงเยือกเย็นจนขนลุกอีกทั้งเสียงจักจั่นร้องฟังดูวังเวงใจ แล้วอินทรชิตจึงได้สำแดงอำนาจด้วยการกระทืบบาทสนั่นหวั่นไหวทำให้บรรดาพูดผีพากันหนีไป จากนั้นอินทรชิตจึงได้เข้าไปในโพรงต้นโรทันโอรสเจ้ากรุงลงกาจุดธูปเทียนนมัสการองค์บรมพรหมนั่งขัดสมาธิแล้วถือศรขึ้นบังคมจากนั้นก็หลับตาภาวนาทำให้ฝูงนาคมีพิษร้ายซึ่งอาศัยอยู่ที่เขาอากาศนั้นต้องเวทวิทยาของอินทรชิตร้อนรนดังถูกไฟสุมไปทั้งร่างจนทนอยู่ไม่ได้ต่างก็ต้องพากันขึ้นมาจึงได้เห็นว่า
เป็นพญายักษ์มาทำพิธีอยู่นี่เอง
เหล่านาคนั้นเกรงฤทธิ์ของอินทรชิตจึงได้คายพิษลงไว้ให้ที่ศรนาคบาศ ทางด้านนครลงกานั้นทศกัณฐ์ก็เสด็จออกท้องพระโรงพญายักษ์มีพระบัญชาว่า
ไวยวาสูรท่านจงรีบไปเมืองโรมคันไปเชิญมังกรกัณฐ์หลานผู้ร่วมชีวีของเราให้เสด็จมาที่ลงกานี้
เมื่อไวยวาสูรไปถึงท้องพระโรงกรุงโรมคันมังกรกัณฐ์ก็ถามว่าอันพระปิตุลาของเรานั้นทรงเกษมสำราญดีหรือไฉน หรือเกิดเหตุเพศผ่านประการใดจึงได้ใช้ให้ท่านมา ไวยวาสูรจึงทูลว่า
เกิดศึกขึ้นที่นครลงกาพระเจ้าข้าพระปิ่นลงกาจึงได้ให้ข้าบาทมาทูลเชิญพระองค์ให้ไปช่วยล้างศัตรูพระเจ้าข้า
มังกรกัณฐ์ได้ฟังก็โกรธแค้นแสนทวี ดูดูมนุษย์เท่าแมงวันอวดกล้าล่วงมาจนถึงลงกาเชียวหรือมิรู้จักที่ตายเสียแล้วท่านเสนาจงเร่งเกณฑ์รีพลเข้าเราจะไปสังหารศัตรู เมื่อเตรียมทัพพร้อมแล้วก็มาตั้งแถวคอยเจ้านครโรมคันครั้นถึงเวลารุ่งสางมังกรกัณฐ์จึงได้เสด็จส่งน้ำแต่งองค์จับศรฤทธิรอนแล้วจึงเสด็จมาขึ้นพิชัยรถและขับพลข้ามสมุทรกันไป ทันทีที่ทศกัณฐ์เห็นมังกรกัณฐ์หลานขวัญมาเข้าเฝ้าก็ดีพระทัย
หลานรักที่ลุงเรียกให้หานี้ก็ด้วยมีข้าศึกมารุกรานลักกรามสองพี่น้องนั้นเดิมท่องสัญจรอยู่ในป่าทั้งสองนี่แหละที่สังหารพระบิดาของเจ้าบัดนี้ยังอหังการว่ามีฤทธิรุทธพากันยกทัพวานรเจ็ดสิบเจ็ดสมุทรจองถนนข้ามสมุทรมาต่อยุทธกับลุงนี่ก็รบกันทุกวันมิได้เว้นแม้สักวัน กุมภกันลุงของหลานยกออกไปต่อสู้จนสิ้นชีพลุงจึงให้อินทรชิตออกไปบ้างแต่ก็หักเอาไม่ได้อีกเพลานี้อินทรชิตไปทำพิธีชุบศรอยู่ที่ยอดเขาอากาศมีกำหนดถึงเจ็ดราตรีจึงจะเสร็จพิธีลุงจึงจะให้เจ้าออกไปขัดทัพเสียก่อน ตั้งรับไว้คอยท่าพี่ของเจ้ากลับมาจะได้ช่วยกันเข่นฆ่าผู้รุกราน
มังกรกัณฐ์ถวายบังคมแล้วทูลว่าหลานนี้แสนจะแค้นสองพี่น้องลักกรามแทบเลือดตาไหลใครจะสังหารให้บรรลัยเสียทั้งคู่แต่ยังไม่มีโอกาสการที่พระองค์จะให้หลานไปออกรบในครั้งนี้หลานนี้ดีใจเป็นที่สุดพระเจ้าค่ะต่อให้ศัตรูเก่งกล้าสักเพียงใดหลานนี้ก็ไม่เกรงพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอย่าได้หวาดหวั่นใต้เบื้องบาทาพระเจ้าค่ะเจ้ากรุงลงกานั้นสุดแสนจะดีใจ
มิเสียแรงที่เจ้าเกิดร่วมสุริยวงศ์พรหมเมธอันยิ่งใหญ่อันทรงฤทธิไกรเลิศลบทาตรีท่านเปาวนาสูรให้จัดอาหารมาเลี้ยงพลโยธีและพระนัดดาของเราด้วย
เปาวนาสูรจึงได้สั่งชาววังให้หมายบอกฝ่ายวิเศษนอกในเพื่อเตรียมเครื่องคาวหวานให้พร้อมจากนั้นจึงได้ให้นางอสุรีผู้มีสุภลักษณ์เป็นผู้ยกเครื่องมาถวายพญายักษ์ เอ้ามังกรกัณฐ์หลานรักเชิญเสวยชัยบาลแล้วนางกำนันก็คอยรินสุราให้บ้างก็พัดโบกวี นางบำเรอก็ขับร้องประสานรับกับจังหวะดนตรีอันไพเราะจากฉิ่งกรับรำมนากระจับปี่และเสียงซอฝ่ายนางระบำก็รำฟ้อนอ่อนช้อยงดงามสร้างความสำราญใจให้แก่พญายักษ์ ที่ด้านนอกฝ่ายวิเศษนอกก็ทยอยยกเครื่องคาวหวานออกมาเลี้ยงกองทัพจากนครโรมคันทั้งสุราช้างปิ้งกระทิงหันเป็นที่ครื้นเครงกันทั้งกองทัพครั้นเสร็จจากอาหารมื้อนั้นแล้วมังกรกัณฐ์จึงได้ถวายบังคมลาก่อนจากกันทศกัณฐ์ก็ได้ลูบหลังพระนดาแล้วอวยชัยว่า
หลานรักดวงใจของลุง ขอพ่อจงมีชัย อันมนุษย์และวานอนอย่าได้ต่อกรกับเจ้าได้
มังกรกัณฐ์เสด็จมาสรงน้ำอย่างที่ประทับแต่งองค์ทรงสังวานศึกสามสายพระหัตถ์จับธนูศรแล้วเสด็จไปขึ้นพิชัยรถนายสารถีกวัดแกว่งโตมอนแล้วขับรถออกไปดั่งลมพัดจนธงชายปลายปลิวโบกสะบัด เมื่อไปถึงจึงให้หยุดทัพไว้ที่เชิงเขาตั้งมั่นไว้รอศัตรูยกออกมา พระรามได้ยินเสียงกองทัพยกมาจึงได้ถามพิเภกว่าวันนี้ผู้ใดยกทหารออกมารบกันหรือพญาพิเภกเสียงช่างสะเทือนสถานธรณีพิเภกพิเคราะห์ดูโดยยามนาทีแล้วจึงได้ทูลว่า
ผู้ที่ยกทัพมาในครั้งนี้คือมังกรกัณฐ์โอรสพญาขอนเป็นหลานของพญาทศกัณฐ์พระเจ้าค่ะเพลานี้ได้ผ่านนครโรมคัน มังกรกัณฐ์ผู้นี้เชี่ยวชาญศรศิลป์เป็นอย่างมากพระเจ้าค่ะ
พระรามจึงถามต่อว่า หากขุนยักษ์ชำนาญในการสอนแบบหาตัวจับยากเช่นนี้เราควรให้ทหารผู้ใดออกไปชิงชัยจึงจะดีพิเภกทูลว่า
อันซึ่งโยธาวานอนเห็นจักไม่มีผู้ใดต่อกรกับโอรสพญาขอนได้ขอเชิญพระองค์เสด็จนำทัพออกไปปราบขุนมารเถิดพระเจ้าค่ะ
พระรามจึงได้มีบัญชาว่าบุตรพระสุริยันท่านจงไปเตรียมทัพที่เข้มแข็งเอาไว้เราจะยกออกไปปราบยักษ์มังกรกัณฐ์สุครีพจัดทัพเป็นรูปเหยี่ยวโดยให้นิลราชเป็นปากนกนิลเอกนิลขันเป็นสองตาหนุมานเป็นส่วนหัวมหัทวิกันเป็นลิ้นนิลนนท์เป็นส่วนคอวาหุโรมและชมพูพานเป็นสองปีกปิงคลาและมาลุนทเกสรเป็นเท้าซ้ายและขวาให้กองหลวงเป็นตัวเหยี่ยวองคตเป็นหางวานอนจังเกียงและวานอนเตียวเพชรเรียงสลับเป็นเล็บและขนส่วนสุครีพและพิเภกนั้นถวายรับใช้พระรามจากนั้นพระรามและพระลักษณ์จึงทรงส่งน้ำแต่งองค์แล้วเสด็จมาขึ้นรถที่พระอินทร์ทรงประทานให้ใช้ทำศึกเทียมด้วยสินทบที่มีกำลังเดชพลิกแผ่นดินให้หงายได้มาตุลีทำหน้าที่สารถีโดยมีพระลักษณ์นั่งมาที่ด้านหน้า ทัพของพระรามนั้นเคลื่อนมาหยุดประจันหน้ากับทัพของฝ่ายลงกา มังกรกัณฐ์เห็นทัพมนุษย์ยกมาแต่ไกลจึงได้สั่งว่าให้แยกกำลังพลเป็นปีกา โลทันขับรถฝากกองทหารขึ้นไป เมื่อไปถึงด้านหน้า มังกรกัณฐ์จึงร้องว่า เว้ยมนุษย์ฤทธิรุธของพวกเจ้าเป็นไฉนจึงได้อาจองค์ทนงใจมาสู้กับหมู่ยักษ์เราคือเจ้าเมืองโรมคันมีนามว่ามังกรกัณฐ์ผู้ทรงเดชที่ทั้งสามโลกต่างเกรงฤทธาวันนี้ตัวเจ้าและวานรพวกนี้จะบรรลัยด้วยศรชัยของเราผู้แกล้วกล้าอย่าได้คิดว่าพวกเจ้าจะรอดไปได้พระรามทรงตอบว่าเว้ยขุนยักษ์มังกรกัณฐ์อย่าได้มาอวดกำลังหาญแม้แต่พ่อของเจ้าที่ยกออกมารบก็ยังมิอาจทานมือเราได้ ว่าแต่เจ้าเล่ามีฤทธิ์สักเพียงใดจึงกล้าออกมาต่อสู้หัวจะขาดปลิวมิทันรู้ตัวสิเจ้ามังกรกัณฐ์ได้ฟังแล้วก็แสนจะกริ้วจนสองตาแดงฉานขบเคี้ยวกระทืบบาทแล้วสั่งโจมตีในทันทีจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้กันจนโกลาหลไปหมดแล้วก็เป็นทหารวานรที่สามารถสังหารทหารฝ่ายยักษ์ไปได้มากมังกรกัณฐ์เห็นทหารฝ่ายตนตายบ้างหนีบ้างจึงได้กวัดแกว่งพระศรร้องบอกสารถีว่าโลทันจงขับราชรถชัยไปหาพลวานรแล้วมังกรกัณฐ์ก็ได้บุกตีจนสังหารทหารวานรได้เป็นจำนวนมากพระรามเห็นดังนั้นจึงได้แผลงศรอัคนิวาตไปต้องหมู่พลยักษ์จนล้มตายเกลื่อนกลาดมังกรกัณฐ์เห็นดังนั้นน้อยสังหารทหารของข้าตายนับพันถ้าเช่นนั้นก็ต้องใช้สิ่งนี้จักรแก้วฤทธิรงค์ขององค์พระพรหมเจ้าเมืองโรมคันขว้างจักรแก้วไปแสงสว่างโชติช่วงต้องพลวานรจนล้มลงสิ้นชีพไปนับสมุทรพระรามจึงตอบโต้ด้วยการแผลงศรพลายวาดออกไปทำลายจักรแก้วจนแหลกละเอียดอีกทั้งศรพลายวาดนั้นยังสังหารทหารยักษ์ล้มตายไปอีกมากส่วนทหารวานรที่สิ้นชีพไปแล้วนั้นเมื่อพระพายพัดมาต้องกายก็กลับฟื้นคืนชีพลุกขึ้นมาโผนโจรขนองโห่ร้องเยาะเย้ยเจ้ากรุงโรมคันมังกรกัณฐ์จึงแผลงศรออกไปด้วยความพิโรธดังไฟกาฬไปตัดเกราะแก้วของพระรามขาดลงและเมื่อศรนั้นต้องมงกุฎก็กลับกระเด็นขึ้นไปลอยอยู่บนฟ้าพระรามทรงคำนึงว่ามังกรกัณฐ์ผู้นี้ช่างสามารถยิงเกราะของเราขาดได้นี้นับว่าเป็นสุริยวงศ์พงยักษ์ที่เก่งมากเมื่อครั้งสู้กับพญาขอนผู้พ่อก็ได้ยิงคันธนูทรงของเราหักไป สองพ่อลูกนี้ล้ำเลิศในศรศักดิ์ไม่มีผู้ใดเทียมทัน คิดพลางพระรามก็ชักศรพาลจันทร์ขึ้น แล้วแผลงออกไปต้องถูกศรของมังกรกัณฐ์จนแหลกลง อีกทั้งยังทำลายพลยักษ์และรถทรงของพญายักษ์หนุ่ม มังกรกัณฐ์นั้นสีหน้าเฝื่อนไปด้วยความกลัวจนตัวสั่น สิ้นรถสิ้นทศโยธี สิ้นทั้งสารถีโลทัน เหลือแต่เพียงเราผู้เดียว ไม่เหลือผู้ใดเลย มังกรกัณฐ์พยายามคิดหาวิธี ชิชะ มนุษย์กระจิตริดแต่ศรสิบช่างแกล้วกล้า อีกทั้งหมู่วานอนก็ยังฆ่าไม่ตายเสียอีก มาดแม้นเราจะสู้ต่อไปเช่นนี้คงไม่อาจเอาชนะได้ คิดแล้วขุนยักษ์จึงได้เหาะขึ้นไปบนกลีบเมฆ ประนมมือขึ้นเหนือเศียร ระลึกถึงคุณพระพรหมแล้วร่ายเวทนิมิตกาย พลันก็เกิดมีมังกรกัณฐ์ขึ้นมากมายเต็มท้องฟ้า แล้วบันดาลให้เกิดหาฝนที่เป็นธารเพลิงอันร้อนแรงตกลงมา เมื่อจู่ๆมังกรกัณฐ์คู่ต่อสู้นั้นหายไป พระรามจึงถามพิเภกว่าพญาพิเภกมังกรกัณฐ์นั้นหายไปที่ใด และเหตุใดจึงมีฝนเพลิงตกลงมา พิเภกได้ทูลว่า
มังกรกัณฐ์นั้นขึ้นไปร่ายพระเวทอยู่ในกลีบเมฆและบันดาลให้เกิดฝนเพลิงนี้พระเจ้าค่ะ
พระรามจึงทรงทอดพระเนตรขึ้นไปบนฟ้าก็ทรงเห็นว่ายักษ์เหมือนมังกรกัณฐ์เกลื่อนเต็มท้องฟ้าไปหมด พระองค์ทรงเล็งศรเป็นหลายทีจักลั่นใส่ตนใดเล่านี่ พระรามจึงได้ถามว่าพญาพิเภกเราจักสำคัญยักษ์ตนใด พิเภกจึงทูลว่า
ขอให้พระองค์ทรงสั่งสอนพรหมาสตร์ให้ตรงไปพิฆาตยักษาเถิดพระเจ้าค่ะ แม้นมังกรกัณฐ์มรณา รูปมารยาก็จะหายไปพร้อมกันพระเจ้าค่ะ
พระรามจึงทำตามคำแนะนำของพิเภก แล้วแผลงศรไปตัดเศียรมังกรกัณฐ์ขาดออกจากกาย ขุนยักษ์สิ้นชีพตกลงมาที่พื้นดิน พร้อมๆกับรูปมารยาเหล่านั้นหายวับไป เหล่าเทวดาน้อยใหญ่ทุกทิพวิมานต่างก็เยี่ยมหน้าออกมาตบมือฉาดฉานโปรยดอกไม้ทิพย์หอมตลบอบอวล ฝ่ายพระรามก็ทรงชมทิพมาลัยแล้วสั่งให้เลิกทัพกลับไปยังพลับพลา สารัณทูตกองคอยเหตุของฝ่ายลงกา เห็นมังกรกัณฐ์สิ้นชีพก็ตะลึงเสียขวัญ ตัวสั่นแทบเหยียบแผ่นดินผิด รีบกลับไปรายงานที่นครลงกาด้วยความกลัวอย่างสุดชีวิต เมื่อทราบข่าวพญาทศกัณฐ์นั้นก็แสนจะสลดระทดใจ พร่ำรำพันจนแทบจะสิ้นสติสมประดี
อนิจจาหลานรัก เสียแรงเรืองฤทธิไกร รอบรู้เวทมนต์จนทศทิศเลื่องชื่อลือหานกลับมาแพ้ให้แก่มนุษย์กับพวกลิงทรลักษ์อินทรชิตลูกรักก็ยังไม่กลับมา
พญายักษ์รำพันพลางก็สะท้อนถอนใจ ในตาพร่าพรายด้วยน้ำพระเนตร เมื่อค่อยคลายความโศกจึงได้หันมาทางวิรุญมุขแล้วตรัสว่า
วิรุญมุขหลานจงยกพลออกไปตั้งรับข้าศึกไว้ให้มั่นอย่าให้มนุษย์และวานอนหักหานเข้ามาได้ยันเอาไว้คอยท่าอินทรชิตกลับมาจากชุบสอนชัย
วิรุญมุขจึงได้ให้มหิตันเสนาผู้ใหญ่จัดพลให้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนาย เมื่อถึงเวลารุ่งสางวิรุญมุขจึงได้สรงน้ำทรงฉลององค์ลงยันย้อมยาที่ทำให้กำบังกายได้ทั้งตัวและทั้งม้า จับหอกสุรการแล้วรีบไปขึ้นม้าตัวสีขาวหน้าสีดำ จากนั้นจึงพากันตบเท้าออกจากราชธานีไป ครั้นไปถึงสนามรบจึงได้สั่งว่า หยุดพลแล้วตั้งเป็นอินทรีพยุหะ กองทัพใหญ่นั้นจึงตั้งมั่นอยู่ที่ชายป่า ตั้งใจคอยให้ทัพของอินทรชิตตามมาสมทบ รามเกียรติ์ในตอนนี้นะคะมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาสองตัวค่ะ ตัวแรกก็คือมังกรกัณฐ์นะคะ เป็นโอรสของพญาขอนเจ้าเมืองโรมคันที่ถูกพระรามสังหารไปนั่นเองค่ะ มังกรกัณฐ์นี่ก็คือทรพีค่ะกลับชาติมาเกิดค่ะ มีน้องชายหนึ่งตนนะคะ ชื่อว่าแสงอาทิตย์ค่ะ ส่วนตัวละครตัวที่สองนะคะก็คือวิรุญมุขค่ะ เป็นโอรสของวิรุณจำบัง และวิรุณจำบังเนี่ยก็คือโอรสของพญาทูตน้องชายคนหนึ่งของทศกัณฐ์นะคะ ซึ่งก็ถูกพระรามสังหารอีกเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นวิรุญมุขนี้ก็จึงมีศักดิ์เป็นหลานปู่ของทศกัณฐ์ค่ะ ในการแสดงโขนนะคะ หัวโขนของวิรุญมุขก็เป็นเด็กค่ะ ยังไว้จุกอยู่เลย อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ